กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดย ทเวนตี้ทู เอช วาย นะฮะมีหัวเชื้อนะฮะ Hyaluronic Acid with C plus Collagen นะฮะรอยดำรอยแดงจะหายนะฮะเพราะว่ารอยดำรอยแดงเนี่ยเมื่อเจอวิซีพลัสเข้าไปหรือคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยนะฮะจะทำให้เม็ดสีเนี่ยมันปรับสู่ความเป็นปกติเนี่ยนะฮะประมาณ ห้า วัน สิบห้า วันก็รู้เรื่องแล้วคุณผู้ชมนะฮะจริงๆแล้ว ทเวนตี้ทู เอช วาย เนี่ยมันเห็นผลตั้งแต่คืนแรกแล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นเซรั่มเป็นเนื้อเซรั่มที่ไม่เหนียวหลายคนจะเจอเนื้อเซรั่มที่เหนียวเหนอะหนะหรือว่าเซรั่มที่มันแผลบเนี่ยนะฮะถ้ามันเนี่ยพี่เต๋าจะไม่ใช้เลยและถ้าเหนียวก็จะไม่ใช้เพราะมันจะทำให้เรานอนไม่หลับนะฮะคุณผู้ชมมันรำคาญหน้าแต่ตัวนี้แห้งไวซึมไวแล้วก็เห็นผลไวด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าของเขาอายุหกสิบเขาใช้ทุกวันเลยนะวันละห้าหยดก่อนนอนนะฮะห้าหยดก่อนนอนขวดหนึ่งนี่ใช้ได้ประมาณสองเดือนนะฮะสองเดือนถ้าใช้คนเดียวนะก็ สองสาม เดือนนะฮะ เจ้าของหกสิบแต่หน้าเหมือนคนสี่สิบเลยคุณผู้ชมนะแก้มแก้มชมพูเลยนะฮะแก้มชมพูออร่าเลยนะคุณผู้ชมคนใต้ด้วยนะคนจังหวัดตรังนะฮะ วันนี้ใครอยากจะได้เป็นเจ้าของ ทเวนตี้ทู เอช วาย นะฮะ สามสิบ มิลลิลิตร เนี่ยราคาปกติเนี่ย ถ้าขายในห้างในเคาน์เตอร์แบรนด์จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขายใน Facebook พี่เต๋าไปดูมาแล้วนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ ข้างกล่องก็ห้าร้อยกว่าบาทเจ้าของบอกเศรษฐกิจยังไม่ดีทุกอย่างแพงหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเซรั่มต้องไม่แพงนะฮะเซรั่มวันนี้ราคาขวดละนะคะขวดละเก้าร้อยเก้าสิบนะฮะไอ้สามร้อยเก้าสิบขออภัย สามร้อยเก้าสิบนะฮะ สามร้อยเก้าสิบโปรห้านะฮะห้าขวดแล้วก็ แถมฟรีอีกหนึ่งขวดนะฮะราคาปกติเนี่ยก็ สามพัน กว่าบาทนะฮะเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะซื้อห้าได้ถึงหกแต่คุณซื้อไปขวดหนึ่งก่อนก็ได้ไม่ว่ากันนะคุณผู้ชมเพราะคุณต้องทดทดลองใช้นะฮะ สนใจสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือ ไลน์ แอดนะฮะ ทเวนตี้ทู เอช วาย มาได้เลยมาสั่งซื้อกันได้เลยนะฮะสามร้อยเก้าสิบเซรั่มหาซื้อในห้างเป็นพันบางยี่ห้อ สี่ ห้า หกพันนะฮะอันนี้แค่สามร้อยเก้าสิบแล้วมันเห็นผลด้วยนะแล้วก็ไม่เหนียวนะฮะรีบสั่งซื้อกันเลยสำหรับ ทเวนตี้ทู เอช วาย นะฮะ มากันต่อนะฮะสำหรับข่าวในช่วงที่สองของเรานะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ก็บอกว่าน้องปิ๊งจิดาภานะคะเธอเป็นใครน้องปิ๊งจิดาภาเขาบอกว่าน้องปิ๊งนี่ก็คือคนที่เคยไปสมัครเวทีเวทีนางสาวไทยแล้วก็มีคนบางคนบางกลุ่มเนี่ยออกมาบอกว่าเธอเนี่ยไม่เหมาะเพราะว่าเธอเนี่ยแต่เรียกว่าทำผิดกฎหมายทำผิดกฎจราจรนู่นนี่นั่นนะฮะเขาบอกกลายจนเป็นดราม่านะฮะสำหรับนะฮะนักแสดงสาวปิ๊งจิดาภานะฮะหลังผ่านเข้ารอบห้าสิบคนสุดท้าย นะฮะแล้วก็แจงดราม่าขุดวีรกรรมเก่านะฮะชาวเน็ตมองว่า ทางกองประกวดไม่เซ็นเซอร์ก่อนเหรอจริงๆแล้วมันก็ มันไม่จำเป็นต้องเซ็นเซอร์นะคะเพราะการทำผิดกฎจราจรทุกคนก็ทำผิดกันหมดนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะน้องปิ๊งก็ได้ออกมาร่ายยาวถึงความในใจหลังไม่ผ่านเข้ารอบห้าสิบคนสุดอ่าไม่ผ่านเข้ารอบยี่สิบสี่คนสุดท้ายนะคะ โดยขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้และเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจยืนยันว่าไม่เคยปกปิดกับข่าวที่เกิดขึ้นและยังแก้ไขข้อที่ผิดพลาดนะคะหลังจากที่คนเข้าใจผิดนะคะขอบคุณทุกๆคนที่ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เกลียดปิ๊งยินดีด้วยคุณเป็นผู้ชนะแล้วนะคะแต่ปิ๊งก็จะพยายามพิสูจน์ให้ได้ในวันหนึ่งว่าเรื่องจริงคืออะไรปิ๊งไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะและก็ปิ๊งยังได้โพสต์นะคะข้อความส่วนหนึ่งไว้ว่าในโลกสังคมทุกวันนี้ คนด่าก็ด่าไปก็ไม่ได้คิดอะไรสนุกแต่คุณรู้ไหมว่าการที่ทำแบบนี้ <coughs> มันเป็นการฆ่าคนได้นะ คำพูดมันฆ่าคนได้คนทำผิด เขาบอกว่าเตือนกันดีๆพูดกันดีๆคุยกันดีๆนะคะแมสเซจมาตรงๆตรงตรงตัวไม่ต้องมาพูดกันแรงๆหรือบูลลี่กันก็ได้นะคะอืมนะคะก็นี่แหละค่ะเธอก็คงจะเสียใจที่ไม่ผ่านเข้ารอบยี่สิบสี่คนสุดท้ายนะคะมากันต่อเลยนะคะสำหรับอดีตนางแบบดังนะคะน่าจะยุคแปดสิบพี่ติ๋มเพ็ญพรไพฑูรย์เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะหลังจากที่พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยก็ไปเจอนะคะพี่ติ๋มแกป่วยเป็นหลายโรคนะคะแกเป็น artist นะคะเป็น artist สมัยสาวๆมหาเศรษฐีจีบเยอะแกไม่เอาค่ะ แกไม่ชอบมหาเศรษฐีกับพี่ติ๋มเนี่ยนะคะสมัยสาวๆนี่ มหาเศรษฐีจีบแกเยอะค่ะ คนจีบรวยๆทั้งนั้นมหาเศรษฐีแกไม่เอาค่ะแกไม่ชอบค่ะนะคะเป็นเรื่องที่โลกโซเชียลพูดถึงและมีการแชร์ต่อกันไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับนะคะพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์โดยโพสต์อัปเดตชีวิตของอดีตนางแบบดังนะฮะของเมืองไทยเลยนะฮะ พี่ติ๋มเพ็ญพรไพฑูรย์อายุหกสิบเจ็ดปีร่างกายซูบผอมและพระป่วยด้วยโรครุมเร้าและไม่ได้สระผมมานานกว่าสองเดือนแล้ว และก็แล้วก็เป็นเพราะโควิดเนี่ยก็เลยไม่อยากจะออกไปโรงพยาบาลไม่อยากไปโรงพยาบาลเพราะกลัวติดโควิดด้วยเพราะติดก็ป่วยด้วยเพราะกลัวจะตุยนะคะแกก็เลยอยู่แต่บ้าน และน้ำหนักแกก็ลงลงไปเรื่อยๆเลยนะคะเหลือไม่กี่สิบโลเท่านั้นนะคะล่าสุดพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็ได้ออกมาโพสต์นะฮะเขาบอกเพจ Facebook บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะฮะอัปเดตเรื่องราวน่ายินดีที่เกิดขึ้นกับพี่ติ๋มเพ็ญพรพร้อมข้อความว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่นะฮะกันแล้วครับนะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆนะฮะดูความเปลี่ยนแปลงของพี่ติ๋มเพ็ญพรไพฑูรย์ ทั้งหน้าตาและทรงผมความสะอาดทั้งที่นอนห้องที่อยู่อาศัยและก็ห้องน้ำขอบคุณน้องมุกนะฮะที่มีจิตใจดีอยากทำให้พี่ติ๋ม ถ้าให้ค่าจ้างก็ไม่เอานะฮะทำด้วยใจจริงๆนะฮะพี่ติ๋มเพ็ญพรฝากกราบขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่เป็นห่วงตอนนี้มีเงินรักษาตัวแล้วได้ชีวิตใหม่จากทุกๆคนด้วยอันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะฮะ พี่บิณฑ์แกเป็นคนชอบช่วยเหลือคนแล้วก็ แกก็ไปมีคนมีคนไปแจ้งแกแหละว่าเห็นพี่ติ๋มแกป่วยหนักอยู่ในบ้านนะคะสมัยก่อนเนี่ยประมาณยุคแปดสิบเนี่ย คือพี่ติ๋มแกเป็นนางแบบดังเบอร์ต้นๆของเมืองไทยรุ่นนั้นก็จะมี มีหลายคนอะนะครับแปดสิบนี้ แปดสิบนี่ก็จะมีโอ้เยอะอะทุกวันนี้เขาก็สุขสบายกันไปหมดแล้ว แต่ว่าที่ยังมาช่วยพี่ติ๋มอยู่บ้างก็คือพี่พี่ตุ๋ยนวลปรางตีชิดนะคะพี่ตุ๋ยนวลปราง นะคะก็ยังมาช่วยอยู่น่าจะเป็นนางแบบ น่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนั่นแหละค่ะหรืออาจจะรุ่นเดียวกันไม่แน่ใจนะคะ แต่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนคือเพื่อนรุ่นพี่รุ่นพี่ติ๋มเขาเล่าพี่เต๋าฟัง เขาบอกว่าติ๋มเนี่ยเมื่อก่อนคนจีบเยอะ เศรษฐีมหาเศรษฐีจีบติ๋มเขาไม่สนนะคะติ๋มเขาเป็น artist ไงพวก artist นี่เขาจะแบบว่าโลกส่วนตัวสูงนะคะเคยเจอพี่ติ๋มครั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อประมาณ สิบกว่าปีที่แล้วนะที่เซ็นทรัลรามอินทรานะ สิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นก็ยังปกติอยู่นะฮะก็เปรี้ยวนะฮะแต่งตัวเปรี้ยวผมฟูเลยนะคะดูแล้วเป็น artist เลยนะฮะ แล้วก็มาเจออีกทีก็ตกใจว่าแกป่วยหลายโรคนะคะไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ติ๋มเพ็ญพรไพฑูรย์ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ ทเวนตี้ทู เอช วาย คุณผู้ชมนะฮะวิซีพัท hyaluronic acid นะฮะคอลลาเจนรอยดำรอยแดงหายนะคะริ้วรอยจะตื้นขึ้นเด็กใช้คนที่เป็นสิวเนี่ย สิวจะยุบด้วยแล้วก็รอยดำรอยแดงก็จะหายเร็วด้วยเช่นเดียวกันส่วนคนที่อายุประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้จะปรับสีผิวของคุณเนี่ยทำให้มันสว่างมากขึ้นทำให้มันใสมากขึ้นทำให้มันสดมากขึ้นทำให้หน้าของคุณมีชีวิตชีวา เพราะว่าเซรั่มกับครีมเนี่ยการออกฤทธิ์มันแตกต่างกันเซรั่มมันเป็นน้ำต้องไม่เหนียวนะฮะซึมไวแห้งไวแล้วก็ลงสู่ใต้เขาเรียกว่าใต้ผิวชั้นล่างส่วนครีมเนี่ยจะปกปิดผิวข้างบนจะเคลือบผิวข้างบนให้ความชุ่มชื้นเฉยๆแต่ถ้าคุณคุณมีครีมเก่าคุณใช้เซรั่มก่อนแล้วก็ทาครีมเก่าทับไปนะฮะ ตอนเช้าคุณล้างหน้าคุณจะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงว่าหน้าของคุณเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะฮะเซรั่มปกติเนี่ยเขาขายแพงกันนะฮะเขาขายกันขวดละประมาณ ห้าหกพัน ในห้างแบบเคาน์เตอร์ไทยแบรนด์ไทยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนแล้วเจ้าของบอกว่าสามร้อยเก้าสิบก็พอไม่ต้องขายแพงสามร้อยเก้าสิบเอาไปเลยหนึ่งขวดนะฮะแล้วก็มีโปรอะไรคุณโทรไปถามเจ้าของเขาได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า ย้ำนะฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า นะฮะหรือ ไลน์ แอท ทเวนตี้ทู เอช วาย เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อครับ